สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาพบกันในรายการทำการบ้านกับ trader ครับประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาเริ่มกันที่สถานการณ์ของ SET Index กันก่อนนะครับล่าสุดเนี่ยตัวของ SET Index ในอาทิตย์ที่แล้วก็ค่อนข้างที่มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะ ลงมาล่าสุดเนี่ยปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดสี่ห้า จุดนะครับ ก็ วันศุกร์ที่ผ่านมาลบไปอีกเกือบเกือบสิบห้า จุดเลยทีเดียวเนาะดังนั้นเนี่ยสำหรับตัวของเซตเองนะครับเราก็ยังเห็นภาพที่ยังไม่ค่อยที่จะสดใสสักเท่าไหร่นักนะครับ บวกกับราคานี่ก็จ่อที่จะทำ new low เลยนะครับ low เดิมกว่านั้นคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดเนาะ อีกทั้งในช่วงเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เรามี ประเด็นนะประเด็นใหม่เลยประเด็นใหม่สุดๆนะครับคืออิสราเอลนะครับประกาศเตรียมพร้อมรบนะสงครามเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องสงครามอิสราเอลเข้ามาอีกนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็ บอกได้เลยอะว่า ในวันจันทร์นี่ตลาดมันน่าจะเป็นในทิศทางไหนอะเนาะแต่ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าไอ้เรื่องเนี้ยนะครับเรื่องสงครามที่อิสราเอลเนี่ย เอ่อมันมันจะวงมันเนี่ยมันจะกระจายไปมากน้อยขนาดไหน ถ้ามันยังอยู่ยังอยู่จำกัดอยู่ในพื้นที่อ่ะยังมองว่าเฮ้ยมันก็อาจจะกระทบต่อบ้านเราแบบจำกัด ลงไปก็อาจจะลงไปไม่เยอะมาก แต่ถ้ามันลุกลาม ไป <laughs> ประเทศอื่นๆนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังมองไว้ที่ว่าแบบมันไม่น่าจะถึงขั้น มีประเด็นไปถึงประเทศอื่นๆนะเนาะนะครับ ดังนั้น โดยภาพรวมก่อนนะครับ ตัวเซ็ตเนี่ยน่ากังวลมากนะครับ แล้วจริงๆไม่ใช่แค่เซ็ตนะ ต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยทั่วโลกนะครับโซนเอเชียเนี่ยนะครับเปิดมาวันจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่จะถดถอยลงมานะฮะนี่คือเรื่องแรก ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่นะครับในส่วนของหุ้นที่ทางลูกเพจถามเข้ามากันในวันวันนี้เนาะเออ วันนี้มีลูกเพจถามหุ้นเข้ามาการอยู่พอสมควรนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนละกัน จะเป็นส่วนของ บี เอ เป็นไงครับ บี เอ บี เอ ล่าสุดเนี่ยราคาก็ทำ new low มาแล้ว นะ new low ตรงนี้เนาะหลุด ลบสอง เอส ดี ของ Regression Trend ลงมา หลุด เอส สาม ของ Pivot Point นะครับในเชิงของ Technical เนี่ยดูไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ ราคาทำ new low มาเรื่อยๆเนาะ ส่วนในเชิงของพื้นฐานล่ะ พื้นฐานนี่ก็ เอ่อต้องบอกก่อนนะครับว่า บี เอ เนี่ยมีคน cover อยู่ทั้งหมด เจ็ด คนนะเจ็ดเจ้านะครับ ก็ recommend buy หก strong sell หนึ่ง คือ เวลาที่ผมอยากให้ดูอ่ะเฮ้ยพวกเนี้ยเนาะเราจะไม่ได้ดูหรอกนะครับว่าเฮ้ยคน recommend buy เนี่ยมีความคิดเห็นยังไง ผมอยากให้ไปดูคนที่ recommend sell นะถ้าจะไปดูดูโดยละเอียดนะเนาะว่าทำไมเขา recommend sell ล่ะ เออการที่มันมี recommend sell ออกมาเนี่ยมันต้องต้องมีประเด็นอะไรสักอย่างอะเนาะ ดังนั้นอันนี้น่าจะมีเอะนิดนึงนะครับในเชิงของพื้นฐานนะแต่ถ้าดูโดยภาพรวมนี้ก็มี upside อยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นโดยรวมภาพ บี เอ เนี่ยจริงๆถ้าไปดูลึกๆเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับบวกกับราคาที่กำลังทำ new low มานะครับในรอบล่าสุดเนี่ยก็ดูแล้วน่ากังวล นะครับดูน่ากังวลอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าดูจาก นี่เนาะก็จะเห็นนะครับว่าเดิมอะแนวต้านของ บี เอ อยู่ตรง สิบสี่บาทเก้าสิบ นะครับจะเห็นนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรง สิบสี่บาทเก้าสิบ เนี่ย มันเป็นโซนที่ บี เอ ไม่ค่อยจะผ่านอะ ก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นคือแบบขึ้นไปทีไรโดนโดนตบลงทุกทีเลย นะครับหรือในจังหวะที่แบบเบรกขึ้นไปได้เนี่ยจะมีการย้ำย้ำนะครับย้ำย้ำนะย้ำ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 เนี่ยราคาอยู่ตรงแถวนี้เนาะก่อนที่ล่าสุดเนี่ยจะหลุดลงมานี่ก็เป็นสัญญาณที่ดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่สำหรับตรง บี เอ นะครับ ถัดไป จะเป็นในส่วนของ ซี บี จี คาราบาวอ่าคาราบาวกรุ๊ปเนี่ย ก็ถ้ามาดูในเชิงของพื้นฐานก่อนละกัน จะเห็นว่าตัว ซี บี จี เนี่ยณปัจจุบันมีคน cover อยู่ สิบห้า เจ้านะครับก็โหมีหลาย recommend มากเลย มี sell อยู่ สาม คนนะครับโพสามนะครับ buy buy เก้านะครับ เอ่อ target price นะครับมี upside อยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปดสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์เนาะ แต่ถ้าดูจากราคาณตอนนี้เนี่ยราคากำลังไหลนะครับราคากำลังไหลลงมานะแล้วก็ล่าสุดเองก็หลุดระดับลบสอง เอส ดี Regression Trend ลงมาแล้ว บวกกับหลุด เอส สี่ ของ Pivot Point มาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยหลุดทุกแนวหมดเลยนะครับสำหรับตัวตัว ซี บี จี เนี่ย ก็ยังไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะครับณปัจจุบันเนาะแนวต้าน เจ็ดสิบเจ็ด แนวรับถัดไปจะเห็นอยู่แถวโซน เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า กับ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ เดลต้าอ่ามีถามเดลต้าเข้ามา ก็ตามรูปนี้เลยนะเอาจริงๆเออ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับวันศุกร์เนี่ย แต่ผมตีไว้ก่อนแล้วแล้วเฮ้ยเป๊ะมากเลยอะ <laughs> เออเป๊ะจริงๆนะครับคือไอ้ที่ผมตีนี่ แปดสิบจุดห้า มาจากไหนคือมาจากตรงเนี้ย แล้วก็เป็นเป็นต้านเดิมอะเนาะ อืม แล้วก็ลงมาปิดจริงๆเออก็ตามสภาพอะเนาะ คือเรายังไม่เห็นสัญญาณการฟื้นตัว ของเดลต้า นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะว่าเดลต้าเนี่ยหากจะไม่ผ่าน เก้าสิบ ขึ้นไปอ่ะยังดูน่ากังวล นะว่าจะถดถอยลงต่อ เพราะว่าเขาจริงๆเนี่ยนะครับในส่วนของราคาพื้นฐานเอง อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์เท่านั้นนะครับ แล้วจริงๆนะครับมีคน recommend sell ถึง เก้า เจ้า นะ คนให้ target price ที่ต่ำที่สุดคือ ห้าสิบหก บาทนะเดลต้าเดลต้าเนี่ย นะครับน่ากังวลครับตัวนี้ ค่อนข้างที่น่ากังวลหน่อย แนวรับถัดไปก็ อยู่แถวๆโซน เจ็ดสิบสาม นะนะครับอันนี้คือแนวรับในเชิงของเทคนิคก็สอดคล้องกันกับในเชิงพื้นฐานที่ เจ็ดสิบห้า บาทเนาะ ไม่ได้ห่างกันมาก ถัดไปครับจะเป็นในส่วนของ K-Bank อ่า K-Bank ก็ยังเรียกว่าไม่ไปไหนนะยังอยู่ในกรอบเดิมๆนะครับที่ผ่านมาสำหรับตัว K-Bank เองเนี่ยตั้งแต่ช่วงมีนา ก็เล่นอยู่ในกรอบนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ วิธีการ trading ของเราก็ไม่มีอะไรเลยถ้ามันอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยก็ลงซื้อขึ้นขาย ลงมาในที่นี้หมายถึงลงมาแถวโซนหนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นๆหนึ่งร้อยยี่สิบกลางๆเนี่ยเป็นโซนที่น่าซื้ออันนี้ก็ขึ้นขึ้นมาหน่อยแหละหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็อาจจะมีความ เข้าไป เสี่ยงมากกว่าคนที่เข้าไปได้ตอนหนึ่งร้อยยี่สิบต้นๆแล้วกันนะเออ ดังนั้น ถามว่าตอนนี้ แนวโน้มเป็นไงก็ยังเป็นภาพของการแกว่งในกรอบ กว้างอยู่แบบนี้นะ รับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แนวต้านหนึ่งร้อยสามสิบสองกับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทจริงๆอาจไม่ถึงนะอาจจะต้องเขียบลงมาตรงนี้นิดนึงหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะครับอืม นี่เป็นภาพของ K-Bank เนาะ อ่าเดี๋ยวดูพื้นฐานด้วย เพื่อข้ามไป <laughs> พื้นฐานของ K-Bank เองนี่ก็ต้องบอกว่าเอ่อ recommend มีอยู่ยี่สิบหกเจ้านะครับ มี recommend sell อยู่เจ้าหนึ่งนะที่เหลือ buy หมดเลยนะก็น่าเอะเหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ราคายังไม่ไปไหนเนาะ target price นะครับที่ consensus ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทมี upside ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคแต่ก็ก็คือผมยังไม่ได้มองถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองหรอกให้มัน trading อยู่ในนี้ไปแหละอย่าหลุดลงมาก็พอ <laughs> สำหรับ K-Bank เนาะ ถัดไปครับจะเป็นในส่วนของปตทสผสำหรับตัวสผเป็นไง เราจะเห็นว่าปตทสผเนี่ยเอ่อ มันก็เล่นตามราคาน้ำมันดิบอะเนาะ ราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมา เป็นอย่างนี้อ้าวแป๊บนึง คือแบบขึ้นไปเร็วและลงไปเร็วมาก ขึ้นไปเร็วและลงไปเร็วมากนะครับ จากเก้าสิบห้าลงมาเหลือแปดสิบสองภายในระยะเวลากี่วันครับ สี่ห้า วันแล้วกันนะเออประมาณนั้นอะไม่กี่วันเองนะแป๊บเดียวก็ลงมาเป็นสิบกว่าเหรียญเลยอะสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะเนาะซึ่งไม่ค่อยจะเห็นแบบนี้สักเท่าไหร่นะเออ แต่นะครับแต่พอมันมีพอมันมีประเด็นนะประเด็นเรื่องสงครามเนี่ยที่ซึ่งเอ่อเรียกได้ว่าเกิดที่อิสราเอลนะครับ โดยนะครับโดยอิสราเอลเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ผลิต น้ำมันรายใหญ่ติด top สิบของโลก ไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะครับว่าราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยน่าจะฟื้นตัว นะในอาทิตย์หน้าพอราคาน้ำมันดิบน่าจะฟื้นตัวเนี่ยผมว่าถ้าน้ำมันดิบฟื้นตัวปตทสผอ่ะ อ้าวปิดตัวละ ปตทสผเนี่ยก็น่าจะน่าจะฟื้นตัวตามไปด้วย ซึ่ง ซึ่งมันก็นะ เนี่ยผมคิดว่าแนวรับก็คงอยู่แถวนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนาะ แนวต้าน นะครับ แนวต้านเอาจริงๆอะถ้าอีกแนวหนึ่งก็ดูจาก plot point ไปเลยก็ได้นะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กับแถวๆโซนหนึ่งร้อยหกสิบแปด จริงๆ ถ้าเบรกหนึ่งร้อยหกสิบแปด ได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ run ไปได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวปตทสผอืม แนวรับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับอืม ถัดไป เป็น เอส ซี บี สำหรับ เอส ซี บี เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าในเชิงของพื้นฐานเขาเนี่ย มีคน cover ยี่สิบสาม เจ้านะครับ strong buy นะครับสิบแปดนะครับ buy หนึ่งนะครับแล้วก็ strong sell อีกสามเนาะ เอ่อดังนั้นเนี่ยเฮ้ย เอ๊ะเลยนะเฮ้ยมันมีคนที่มอง เอส ซี บี recommend sell ถึงสามเจ้าเลยอะนะครับแล้วคนมีบางคนนะให้ target price ที่เก้าสิบแปดบาทเท่านั้น อืมดังนั้นคนที่มองแย่นี่ก็โหต่ำร้อยเลยนะ เอส ซี บี นะก็ตอนนี้ หนึ่งร้อยสอง นะครับ แต่ที่ถ้ามองดีนี่ก็อาจจะขึ้นไปได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลย ดังนั้น ถามว่าตอนนี้พอมันอยู่หนึ่งร้อยสองเนี่ย เอาไงดี ก็ถ้าแย่ก็ก็แค่ลงมาเก้าสิบแปดนะครับหรือประมาณโซนเนี้ย คือถ้าดูจากรูปนี้เราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ย แถวร้อยอ่ะมันเป็นโซนที่แบบมักเอาอยู่นะครับร้อยหรือเก้าสิบปลายๆมันก็เออจริงๆก็ตาม worst case ของ consensus อะเนาะ เออคนที่มองแย่สุดก็คือเก้าสิบแปด ประมาณนั้นคือจุดที่มันแย่สุดของ เอส ซี บี แต่ แต่ถ้ามันดีอ่ะ แต่ถ้ามันดีนี่ก็อาจจะขึ้นไปแถวๆโซนโซนบนได้เลยนะครับหนึ่งร้อยหก กับ นะครับกับ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า นะครับสองโซนนี้เลยสำหรับ เอส ซี บี ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมองว่า เอส ซี บี น่าสนใจเหมือนกันนะน่าสนใจเหมือนกันแล้วมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปได้ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยผมก็ยังกังวลกับ sentiment ของตลาดซะมากกว่านะเอาจริงๆอ่ะในเชิงเทคนิคตอนเนี้ยตอนที่มันเห็นอยู่ตอนเนี้ยมันอาจจะดูโอเคแหละนะครับในบางตัว แต่ผมคิดว่า sentiment ตลาดในวันพรุ่งนี้ อาจจะไม่ค่อยเอื้อ ให้หุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเราหรือหุ้นเป้าหมายของเราเนี่ยมันจะขึ้นไปได้สักเท่าไหร่นัก <laughs> นะครับเนื่องด้วยประเด็นเรื่องของสงครามนี่แหละ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันแล้วกันนะครับในช่วงนี้เนาะส่วนตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงกันในวันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ที ยู ที ยู ครับล่าสุดเนี่ยปิดไปที่ สิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ก็ recommend ล่าสุดนะครับมีคน recommend buy ไปถึง สิบเก้า เจ้า พอเป็น recommend buy สิบเก้า เจ้าเนี่ยเอ่อแล้วมี upside อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ดูแบบดูดีอะเนาะอันนั้นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเชิงของพื้นฐาน แต่ถ้ามองคือเชิงของ technical อะเราจะเห็นว่า technical เนี่ยเฮ้ย สิบสี่บาทห้าสิบเนี่ย มันเป็นโซนที่รู้สึกแบบตันๆมาหลายรอบเลยนะเออขึ้นไปแถวตรงนี้โดนตบลงขึ้นมาแถวนี้โดนตบลงอันนี้เหมือนจะผ่านได้แล้วครับขึ้นไป สิบสี่บาทแปดสิบ เลยสุดท้ายก็ไม่ได้อะครับก็ก็ย่อลงมาอยู่ดีแล้วตอนนี้เหมือนจะหลุด สิบสามบาทเก้าสิบ ลงมาซะด้วยซ้ำดังนั้นถ้าพวกนี้เริ่มหลุดลงมาอีกอ่ะอันนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแล้วสำหรับตัว ที ยู นะครับเราจะเห็นแนวรับถัดไปคือ สิบสามบาท สามสิบ กับ สิบสองบาทหกสิบ แนวต้านเป็น สิบสี่บาทห้าสิบ นะครับสำหรับตัว ที ยู โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะตอบทุกคำถามตอบทุกประเด็นนะครับ ให้กับแฟนเพจ Stock Direction เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนจากกันไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ